อ่าฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับผมเอง มิสเตอร์อัครเดชนี่ <laughs> โอเคฮะ ในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pixel Painter กันอีกแล้วนะฮะทุกคนอ่ะฮะโอเคฮะทุกคนจากคลิปที่แล้วนะฮะเราวาดตัวละครที่มีชื่อว่าเดฟกันไปแล้วใช่ไหมในวันนี้นะฮะเราจะมาวาดอีกตัวทุกคน นั่นก็คือตัวละครจาก Entrance อีกเช่นเคยนะฮะ เป็น map fan-made จากเกม Doors นะฮะ ที่เขาลือๆกันว่านะฮะ map นี้เป็น Doors 2กันนั่นเอง และตัวละครตัวที่ 2 นะที่ผมจะหยิบมาวาดก็คือ Silence นะครับผม โอเคฮะ ก่อนที่เราจะไปบอกลักษณะของเจ้า Silence เนี่ย ต้องบอกเลยว่าอัครเดชแมชชีนนะฮะ เขาได้กลับมาจากลาพักร้อนยาวแล้วฮะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เขากำลังเตรียมตัวอยู่ เพราะงั้นทุกคนอดใจรออัครเดชแมชชีนก่อนนะฮะ น่าจะมาในคลิปหน้าๆ เห็นทุกคนถามหาเลยมาบอกก่อน โอเคฮะ แล้วก็ลักษณะของเจ้า Silence นะครับผม มันจะเป็นหน้าตาที่เป็นหมอกดำๆฮะ และตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นใบหน้าที่คล้ายๆคนนะสีขาว แต่ใบหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นดวงตาดำๆนะฮะ แล้วก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน ก็ใบหน้าคนที่น่ากลัวนั่นแหละ และตรงปากเขาคือแบบดำปี๋เลยนะฮะ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง เอาเป็นว่าทุกคนดูจากรูปเอาเองละกันนะฮะ ว่ามันน่ากลัวแค่ไหน ก่อนที่เราจะไปเริ่มวาดกันนะฮะทุกคนฮะ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการวาดเจ้า Silence ออกมาให้แบบว่าน่ากลัวที่สุดด้วยนะครับผมอ่าฮะโอเค หาห้องกัน โอเค เราเจอห้องแรกแล้วนะฮะ ก็คือปลานั่นเอง วาดเจ้า Silence ให้เป็นปลานะฮะอ่ะฮะ ผมนึกถึงปลาตัวหนึ่ง <laughs> น่าจะเข้ากับมันอยู่เพราะตัวกลมๆเหมือนกันนะครับผม โอเค มาเริ่มวาดกันเลยดีกว่า โอเค ประมาณนี้พอนะ <laughs> ปากกระเป้า Silence <laughs> แบบ basic basic นะฮะ แบบวาดง่ายๆ เป็นไง ใช้ได้ไหม ผมชอบนะ <laughs> น่ารักดี Silence เวอร์ชันน่ารักนะครับผม หมดกันความน่ากลัว ก็เอาเป็นประมาณนี้พอละกันนะฮะเอ้ยภาพนี้ผมชอบนะ มันแบบน่ารัก warm มือภาพแรกเนาะไปดูกันดีกว่าว่าภาพนี้จะออกมาเป็นยังไงนะฮะ โอ้โห figure กำลังเขมือมปลานะฮะเขมือมคืออะไรกำลังกินปลานะฮะไอ้นี้ <laughs> ไหนดูซิเอ้ย จรวดกำลังยิงฉลามนะฮะ ดูดิ นี่คือน่าจะฉลามนะฮะ ไม่ก็ฉลามกลายพันธุ์อะไรสักอย่างนะฮะ ให้ภาพนี้นะครับผม เฮ้ย ผมให้ผิด ผมควรจะให้ภาพนี้สิ หญิงหยางปลาคู่นะฮะ ให้ภาพนี้นะครับผม เฮ้ย ดีโม <laughs> ให้ภาพนี้นะฮะ ผมมองยังไงผมก็ชอบนะ ชอบภาพนี้มากเลยผมให้นะฮะ ความคิดสร้างสรรค์นะฮะ เป็น figure กำลังกินปลาน้อยนะครับผม แล้วก็ <laughs> มีเพื่อนกำลังมองดูอยู่ เอ็งกินปลาเหรอฮะ <laughs> และนี่คือผู้ชนะของเรานะฮะ เราไปดูโจทย์ต่อไปกันเลยดีกว่า โอเค มาโจทย์ที่2นะฮะ ผี โจทย์เดิมนะครับผม จากครั้งที่แล้วนะฮะ เราวาดเจ้าแจ็คในเวอร์ชั่นผี แต่เราวาดหน้าเจ้าแจ็คไปแล้วใช่ไหม แต่ครั้งนี้นะฮะ เราจะ มาวาดเจ้า Silence เนี่ยให้มันแตกต่างจากเจ้าแจ็คนะครับผม เพราะมันคล้ายๆกันเนาะ มันจะซ้ำจากครั้งที่แล้ว เราต้องดัดแปลงบ้างนะครับผมอ่ะฮะ เหลือ9นาที โอเค จัดไปฮะทุกคน เป็นไง เป็นผีอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เป็นตัวร่างดำๆ เป็นไงมีผมด้วย ใส่ผมเข้าไปนะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรนะฮะ อันนี้คือแบบด้นสดเลยนะครับผม ได้ประมาณนี้ฮะ นี่เป็นไง โอเคฮะ เรามารอดูกันดีกว่าว่าเจ้า Silence ผีตัวนี้จะออกมาเป็นยังไง <laughs> หลอนมาก แฮ่ผี อุ้ย โอ้โห ผีปากโบอุ้ย เท่เอาเรื่อง ห้องนี้ เอาเรื่องนะเนี่ย ให้จูออนนะฮะ จูออนแบบ โอ้โห เท่มาก ดูดิ มีเลือดด้วย นางลำไต นางลำไต นางลำไทยผม <laughs> น่ารัก ห้องนี้วาดได้น่ากลัวมาก ผมหลอนมากเลยนะเนี่ย ผีอะไรเนี่ย ไม่รู้นะฮะ ให้เอเลี่ยนแล้วกันนะครับผม อโมกุสนี่เขานับเป็นผีไหม น่าจะเป็นผีอยู่เนาะ โอเค ให้อโมกุสนะครับผม นี่นางลำไต <laughs> ผมชอบอะผมชอบนางลำไทยมาก ดูท่าลำก็ดิ มันน่ารักอะ มันแลดูน่ารักแล้วตัวเหมือนแบบไอตัวที่ล้อเลียนอโมกุสด้วยนะ ดูใบหน้าดิ <laughs> โอเค ภาพนี้เราชนะนะฮะโหยหลอน เราไปรอดูโจทย์ต่อไปกันดีกว่าฮะ โอเคฮะ โจทย์ต่อไปฮะทุกคน นาย มิสเตอร์ปะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมรู้แล้ว ภาพนี้เราจะวาดอะไรฮะทุกคน โอเคฮะ จัดไป อื ผมมองว่า <laughs> นายอัครเดชเวอร์ชั่นเจ้า Silence <laughs> คือผมเข้าใจคนเดียวนะฮะ คนอื่นน่าจะงงๆว่า เอ้ยมันนายตรงไหนเนี่ย อันนี้คือมิสเตอร์อัครเดชนะครับผมมาสคอตผมเอง นายอัครเดชอะไรประมาณนั้น <laughs> เข้าข้างตัวเองจัดโจทย์นี้ ไม่เป็นไรนะ คนในห้องนี้อาจจะแบบ เอ้ยเอ็งวาดอะไรเนี่ย แต่ว่าเรากับคนดูเข้าใจแค่นั้นก็พอนะฮะ ไปรอชมกันฮะทุกคน นายแต่ละคนหล่อเท่กันทั้งนั้นเลยนะ ดูสิใช้ได้นะเนี่ยห้องนี้วาดการ์ตูนได้น่ารักกันมากๆนะครับผมให้เจ้านี้นะฮะเพราะมันดูโดดเด่นที่สุดแล้วผมว่านะ แต่เอาจริงๆสวยทุกคนเลยนะ <laughs> เป็นไงล่ะ มีเพื่อนด้วยนี่เพื่อนของเรานะฮะหน้าตาเหมือนกันเลย มาศึกประชันนายนะฮะ นี่นายหัวฟ้าบวกกับ <laughs> นายหมีแพนด้า <laughs> แล้วห้องนี้คนน้อยมากนะฮะไม่รู้ทำไม โอเค เราชนะนะครับผม โอเคฮะ เราไปสรุปกันท้ายคลิปกันดีกว่า มาสรุปกันท้ายคลิปกันดีกว่าทุกคน จาก 3 ภาพนะที่เราวาดเจ้า Silence 3ภาพนะครับผม เราชนะไปกี่ภาพนะผมลืม โทษโทษโทษโอเคฮะทุกคนผมไปดูมาแล้ว เราชนะไป 2 ภาพนะฮะ แพ้ภาพปลาปากกระเป้านะฮะทุกคนแอบเสียดายนะ ไม่งั้นชนะ 3 ภาพแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับภาพเจ้า Silence ที่ผมวาดออกมา มีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะและสำหรับคลิปต่อไปผมจะวาดอะไรก็อย่าลืมรับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ฮะถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe และก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ